หลายคนสงสัยนะครับว่าการที่จะเอา จุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียนะครับมาช่วยในการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีกับมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะครับเอามาใส่ในแปลงมันสำปะหลังมันจะช่วยลดต้นทุนนะครับลดการใช้ปุ๋ยอย่างไรหน้าที่ของเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้สิมาขยายความในคลิปนี้นำกันเลยต้องบอกว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับพี่น้อง FC นะครับที่เฮ็ดมันสำปะหลังแบบประหยัดต้นทุนกันเลยนะไปเบิ่งนำกันครับนะมีอย่างแน่ผมบอกได้ว่ามีประโยชน์สำหรับท่าน นะมากๆเลยนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยไปเดี๋ยวสิพาไปทำความเข้าใจนะครับว่า แบคทีเรียแล้วก็เชื้อรา3ตัวที่จะเอามาใช้นะครับในแปลงมันสำปะหลังของท่านนะครับมันช่วยในเรื่องไหนบ้างนะแล้วก็เราจะหาซื้อได้อย่างไรนะไปฟังนำกันเลยครับ นะมื้อนี้ก็ นะบรรยากาศดีมากฝนพ่อยิบๆบ่ได้ตกแห้งคือมื้อวานครับ นะมื้อวานก็ตกแห้งเบิดเบื่อ นะเขาสวนนะครับสวนมันสำปะหลังสวนยางพาราบ้านสวนครับ กะหลังจากที่ถอนมันสำปะหลังไปแล้ว นะผลผลิตก็ถือว่าดีขึ้นมานะ ขออนุญาตเท้าความก่อนหน้านี้นะครับ ในแปลงนี้เคยใส่จุลินทรีย์จากยางอยู่บ่เคยใช้ นะครับเป็นตระกูลของEM นะครับใช้จุลินทรีย์ EM นะหรือว่า จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง เอามาหมักแล้วก็ได้น้ำหมักเอามาใส่ แล้วทำไมต้องใช้กับมันสำปะหลังน้ำหรือว่าใช้กับพืชอย่างอื่นได้ไหมจังเสีย นะต้องบอกเลยว่าเวลาเขาเห็ดมันสำปะหลังส่วนหลายครับส่วนหลายหลายคนสิใส่แต่ปุ๋ยเคมี นะซึ่งเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยพี่น้องคิดว่าตัวใดเขาสิย่อยธาตุอาหารมาให้พืชได้กิน เอาก็ต้องดินสิบางคนว่า <laughs> มันแมนบ่ขนาด นะคือแต่ก่อนถ้าว่าเท้าความไปตั้งแต่ใดแต่ไรยิ่งเป็นป่าธรรมชาติยิ่งเป็นป่า ในภูใน ต้นไม้แบบธรรมชาติเลยคือเขาบ่ต้องการปุ๋ยคือที่เขาใส่ นะ แต่ก่อนคือเขาเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก เพิ่นให้ใส่หลักการง่ายๆเลย ต้นไม้มีใบใบขุลงมาใบย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้กลับไปกลับมาวนเวียนไปคือเก่า นะคือมันเป็นวัฏจักรของต้นพืชอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของต้นพืชแต่พอคนมาปลูกพืช ปลูกพืชไร่พืชสวนก็ต้องใส่การเพิ่มปุ๋ยให้กับต้นพืชเพราะ พืชเขาจะใส่ธาตุอาหารอยู่ในดินใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปจนหมดแต่ที่นี่พอดินมันเบิดครับเขาก็ต้องไปเติมปุ๋ยมันบ่ พอเติมปุ๋ยเราทำไงเราก็ต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่ เราพอใส่ไปนั่นจากเป็นว่าใส่ปุ๋ยแทนที่มันจะได้ผลผลิตแทนที่มันจะได้ กำไรกลายเป็นว่า ซื้อปุ๋ยแล้วก็ต้อง มีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาบางทีใส่ปุ๋ยไปแล้วพืชไม่ได้ตอบสนองพืชบ่ได้รับปุ๋ยเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดเพราะ จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายตัวปุ๋ยครับ บ่มีแล้ว ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆใส่ปุ๋ยเคมีไปเรื่อยๆ จุลินทรีย์หายครับบางที่เฮาใส่สารเคมี บ่ว่าสิเป็นสารกำจัดวัชพืชหรือว่าสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ เหตุให้จุลินทรีย์หายไป จากดินที่ฟูดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงดินที่มีธาตุอาหารเยอะ เอาไปมากกลายเป็นดินแข็งเอาไปมากกลายเป็นดินที่ไม่มีจุลินทรีย์เลยแล้ว นะถ้าพี่น้องย้อนกลับไปเมืองคลิปก่อนๆผมจะบอกว่าผมจะแนะนำคลิปที่เป็นการลดต้นทุนการใช้จุลินทรีย์ด้วย เข้ามาร่วมด้วยบ่แม่นว่าสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยใช้ แต่อยากให้มีประสิทธิภาพสูงผมก็เลยว่าแนะนำแนวทางที่ว่าเอามาซอยให้พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดมันสำปะหลังไร่หรือว่าพี่น้องอาจจะปลูกพืชอย่างอื่นก็นำไปปรับใช้ได้คือกันทีนี้ในเรื่องของ จุลินทรีย์ในเรื่องของ3ตัวที่จะเอามาใช้ผมได้เกริ่นไปแล้วว่า ยังก่อนการใช้3อย่างเข้ามามีบทบาท มีหน้าที่ในการช่วยให้ต้นพืชได้รับธาตุอาหารโดยที่เราลดการใช้ปุ๋ยเคมีนั่นก็คือพด11พด12 13ทำไมต้องเรียกว่าพดเพราะ นะกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นได้ ตั้งขึ้นมาว่าเป็นพดนั้นพดนี้ซึ่งในแปลงนี้ผมได้เคย ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์เอ็มเอามาหมักในสูตรนั้นสูตรนี้ออกมาแล้วก็ได้ผล แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นพด14นั่นก็คือไตรโคเดอร์มาปีที่แล้วผมใส่ นะปีนี้ผมจะใช้ไหมใส่คือเก่า นะ ทีนี้เข้าเรื่องบ่เนี่ย นะเข้าเรื่อง นะใน ช่วงแรกที่ผมต้องการใส่กับมันสำปะหลังก็คือ นะใช้กับมันสำปะหลังก็คือช่วยให้ต้นพืชเฮ็ดให้ต้นพืชเขียวงามเฮ็ดให้ต้นพืชมีทรงพุ่มมีลำต้นมีระบบรากขึ้นมานะในช่วงแรกที่เราจะใช้ก็คือต้องการ ให้พืช ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ได้แบบฟรีๆเราก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าแบคทีเรีย ในกลุ่มของไรโซเบียมหรือว่าพด11นะซึ่งผมไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยไรโซเบียมบ่สามารถนำมาใส่ได้กับมันสำปะหลังได้ ก็จำเป็นต้องไปใช้จุลินทรีย์ตัวอื่นไปใช้แบคทีเรียตัวอื่นที่มีชื่อว่า PGPR3 นะครับ PGPR3 นั่นก็คือปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียนะครับส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช นะครับเป็นสูตรของกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาโดยกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัว PGPR 3นะครับรหัส3เนี่ยนะครับถูกออกแบบมา เพื่อให้ใช้กับพืชไร่ นะแค่ไม่กี่บางชนิด นั่นก็คืออ้อยและก็มันสำปะหลังครับ นะบางคนสงสัยว่าเอาแล้วมันคืออะไรล่ะ PGPR 3เนี่ย นะชื่อเต็มก็คือปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช นะ PGPR สูตร3นะวัตถุประสงค์หลักที่ผมจะเอามาใส่เลยก็คือเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณรากพืช เดี๋ยวใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อเพิ่งถามเด้อนะ เขาเรียกว่า ไรโซ ในกลุ่มไรโซเบียมนั่นแหละแต่ว่ามันสิมีหลายตัวอยู่เอาเป็นว่าผมกับพ่อจักคือกันว่าอ่านบ่ถือคือกัน นะและจะช่วยส่งเสริมในเรื่องการเจริญเติบโตของพืชเป้าหมายหลัก ของมันสำปะหลังหรือว่าอ้อยเนี่ยนะครับตามข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยนะมันจะสอดคล้องกับ พืชที่ กำลังปลูก มันและก็อ้อย นะจุลินทรีย์หลักใน PGPR 3 หรือสูตร3เนี่ยนะครับมักจะประกอบไปด้วยแบคทีเรียที่มีประโยชน์2ชนิดหลักๆนะฮะอาจแตกต่างกัน บ้างตามผู้ผลิตแต่โดยทั่วไปคือ เอโซสไปริลัม นะครับอันนี้ก็คือแบคทีเรียตรึงไนโตรเจนแบบอิสระ นะ อีกตัวหนึ่ง ก็เรียกว่า แบคทีเรียที่ละลายธาตุอาหาร อันนี้ชื่ออาซิยาวเนี่ย เอาเป็นว่าจื้อป่ะเนี่ยเอาเป็นว่าเขาคือแบคทีเรียที่ละลายธาตุอาหารได้ นะ คือบทบาทสำคัญมี2อย่างที่ผมต้องการเอามาใส่กับมันสำปะหลังเลยตรึงธาตุตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ เอามาใช้เอามาให้ต้นพืช นะเอารูปที่ เอาไนโตรเจนจากอากาศเอามาให้พืชได้ใช้ เวลาเราใส่ปุ๋ย โหบ่ พืชสามารถเอามาใส่ได้เลยบ่ไม่ใช้ได้เลยไม่ได้ต้องเปลี่ยนรูปก่อน นะดึงแอมโมเนียได้แอมโมเนียจาก ปุ๋ย เอามาเป็นไนเตรตเอามาเป็นไนไตรท์เปลี่ยนไนไตรท์มาเป็นไนเตรตเปลี่ยนไนเตรตมาเป็นแอมโมเนียเป็นนั่น นะประโยชน์หลักของการใส่ PGPR 3ครับ นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยการ ตรึงไนโตรเจนและละลายฟอสฟอรัส นะจึงช่วยให้พืชนะครับได้ใช้ประโยชน์จากธาตุอาหารในดินได้ดีขึ้น สมมุติว่าเฮาใส่ปุ๋ยไปแล้วดินที่บ่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ได้ตัวนี้ก็มี ความสามารถในการย่อย หรือว่าเปลี่ยนโมเลกุล ของรูปปุ๋ยให้เป็นรูปที่สามารถนำมาใช้ได้ นะ คือเขาได้รับธาตุอาหารหลักเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนซอยกระตุ้นการเจริญเติบโตเฮ็ดให้ระบบรากและก็ลำต้นแข็งแรงนะครับนำไปสู่การเพิ่มผลิตของหัวมันสำปะหลังได้กระตุ้นรากช่วยส่งเสริมการแตกรากนะการสร้างรากฝอยการ พัฒนาระบบรากให้แข็งแรง นะฮะ หลายแนวครับ หลายแนวถ้าให้เว้าผมว่ามื้อนี้ยักสิเมิดบ่ มันหลายแนวอีหลี และก็ทำให้มันสำปะหลังดูดซึมธาตุอาหารและก็น้ำได้ดีขึ้น นะ มันมีหลายแนวอีหลีครับ ไรโซเบียมสามารถเอามาใส่ได้บ่ได้ต้องไปใช้กับพืชตระกูลถั่ว เอาเป็นว่าเอาซ้ำนี่ก่อน เอาซ้ำนี่ก่อน แล้วทีนี้เนี่ย นะแล้วทีนี้เนี่ย ความแตกต่างจุลินทรีย์ที่กล่าวมาเนี่ย นะครับเขาเน้นในเรื่องของการตรึงไนโตรเจน และก็ละลาย ฟอสฟอรัส แล้วก็ละลายโพแทสเซียมได้ เขาจะใส่ย่ำใดป่ะเนี่ย นะใช้ในช่วงแรก แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก่อน นะแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก่อนแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะผมจะบอกวิธี ตัดท่อนพันธุ์ผู้ใดอยากบ่มมันบ่เอาไปบ่มก่อนพี่น้องสิไปแช่อิหยังก็ได้ แช่อิหยังก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปบ่มอาจจะไปแช่ปุ๋ยเขียวแช่อันนั้นอันนี้ได้เบิดแต่อย่าไปแช่ไอ้ที่ว่าฆ่าเชื้อโรคเชื้อราอย่าไปแช่เด็ดขาด นะแช่ปุ๋ยได้แต่ห้ามไปแช่ไอ้ที่ว่ากำจัดโรคเชื้อราอย่าไปแช่ แล้วก็เอาไปบ่มจัก2 มื้อ 2 คืนแล้วค่อยเอามาแช่ ตัว PGPR 3แล้วก็เอาไปปลูกได้เลย นะแช่จักประมาณสัก10 นาทีแล้วก็เอาไปปลูกนี่แนะนำว่ารีบปลูก นะรีบปลูก หลังจากนั้นนะครับ ช่วงที่เขาจะเริ่มเติบโตนี่อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งไปหดหรือว่าใช้ถังเป้ไปสีดใส่เงาสีดใส่เงาย่ำมะแรงหรือว่าย่ำเศร้าครับจะดีมากๆเลย นะเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปอีกเพิ่มแบคทีเรียลงไปอีก นะครับ นะแล้วก็ในรอบที่2ป่ะนี่นะครับรอบแรกเข้าผ่านไปแล้วรอบที่2นั่นก็คือการ เขาเรียกว่าการใช้พอด12พอด12นั่นก็คือ แบคทีเรียเมกะทีเรียมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ปลดปล่อยธาตุอาหารในดินที่ถูกตรึงมานาน พืชบ่เคยเอามาใส่เลยหรือว่าพี่น้องบ่อยากใส่ก็ได้คือกันเพราะว่าตัวแรกเขาก็สามารถย่อยธาตุอาหารหรือว่าเปลี่ยนรูปธาตุอาหารได้ นะ คือบทบาทหลักๆของเมกะทีเรียมนะครับ เขาจะไปปลดปล่อยธาตุอาหารที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ ทำให้พืชสามารถ ได้กินได้เพราะมีแบคทีเรียตัวนี้เมกะทีเรียม นะ เมกะเทเรียมเนี่ย นะเขาเรียกว่าแบคทีเรียบาซิลัสเมกะเทเรียมละลายฟอสเฟตในดิน เนี่ยล่ะว่าเป็นหยังต้องมีสูตรปุ๋ยที่ว่าตัวกลางเขาบ่ค่อยใส่เพราะว่า ส่วนมากฟอสเฟตอยู่ในดินพืชไม่สามารถนำมาใช้ได้เราก็เลยเอาตัวนี้มามีบทบาทช่วยในเรื่องของการละลายฟอสเฟตในดิน ใส่ช่วงใดบ้างเนี่ย ฉีดเอาเชื้อราตัวนั้นมาฉีดละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่น ฉีดพ่นก้อนปลูกก็ได้ หรือว่าหลังปลูกก็ได้คือกัน ส่วนมากถ้าให้ดีนะครับแนะนำว่าก่อนปลูก หรือบ่อยากใส่กะแล้วแต่พี่น้องเอาที่สะดวก แต่มันมีอีกอย่างหนึ่ง นะมันมีอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลย นั่นก็คือเจ้าพอด13ถามเอาไปขอเพิ่นในซ่องสิจะบอกว่าใช้กับข้าวโพด เวลาเสียมาใส่ นะถ้าเป็นผงก็ต้องมาขยายกันก่อน1ซองประมาณ100หรือว่า200กรัมนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ200กรัม เอามา ขยายก่อนใช้เวลา2เดือน60วัน เอาดินทราย นะจาก8กิโลปุ๋ยหมัก2กิโล คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาน้ำรด เอาน้ำหดเรียบร้อยเอาเตรียมเมล็ดข้าวโพดมาแล้วก็เตรียมพ่อดอ11มานะเอามา เอาพ่อดอ11ลงหลุมเจาะหลุมเจาะหลุมเอาประมาณจาก12หลุม15หลุมก็ว่ากันไป เจาะหูลงบัดนั้นเขาก็เอาพ่อดอ11ลง นะครับเอาลงไปในรูพอลงเสร็จ นะก็เติมเชื้อ ลงไปอีก นะครับปิดหูไว้ แล้วก็หดน้ำอีกจักหน่อย นะหลังจากนั้นรอไปอีก2เดือนในช่วงระหว่าง2เดือนหดน้ำ เสาแรงเสาแรงพอให้ซุ่มให้เชื้อเขาขยายได้ดี พอต้นเกิดพอละรออายุ2เดือน นำดินที่ได้ เอามาบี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 ให้มันแตกออกจากกันเอาไปตากแห้ง ตากแห้งได้บ่แม่นตากแดดเด้อทำให้แห้งแล้วก็เอามาเก็บเอาตรงนั้นน่ะมาใส่กับมันสำปะหลัง ต้นมันสำปะหลังเกิดมาแล้วเดือน2เดือนก็ว่ากันไป เอามาใส่เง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 าขุดใส่แล้วก็กลบไปเลย มันจะเป็นดินทรายแบบแห้งๆแล้วก็จะมีเศษอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยหมักที่เราผสมลงไปเอาตัวนั้นมาใส่ นะตัวนี้สำคัญมากๆเพราะ เขา นะครับมีบทบาทช่วยในการ ดูดจับธาตุอาหารในดิน สมมติว่าเขาใส่ปุ๋ยไปแล้วเขาก็ไปดูดจับธาตุอาหารมาเปลี่ยนรูป นะครับที่พืชสามารถ นำไปใช้ได้ก็คือเปลี่ยนให้ และก็อีกอย่างเขาเป็นตัวที่ทำให้พืชทนแล้งได้ดีเพราะ นะครับตัวนี้เนี่ย เขาเป็นเส้นใยเป็นพื้นที่เก็บธาตุอาหารไว้ให้รากนำไปใช้ นะผมบอกแล้วว่าคลิปนี้สิเงา นะคือเขาขยายพื้นที่ดูดซึมสารอาหารและน้ำให้กับต้นพืช ผมเคยบอกไปแล้วว่า เชื้อราตัวนี้เอามาใส่กับยางหน้าแล้วเฮ็ดให้ เกิดดอกเห็ด อันนี้แหละเขาคือเชื้อราที่ทำให้เห็ดกินได้และกินไม่ได้เกิดได้ เอามาใส่กับรากพืชเขาอาศัยรากพืชครับ นะคือเขาอาศัยเกื้อกูลกัน ต้นพืช สังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงแล้วได้แป้งแล้วก็น้ำตาล นะครับเอามาให้ในต้นพืชบางส่วนเขาปล่อยไปที่ราก เชื้อราตัวนี้เขาก็ไปดูดกินตัวนั้นเอาไปใช้เอาไป ซอยให้เจ้าของมีชีวิตรอดนะครับแล้วในเวลาเดียวกันเขาก็ไปดูด ธาตุอาหารไปหาธาตุอาหารมาให้รากพืชนำมาใส่ คือเขาจะช่วยเหลือกัน ตัวนี้สำคัญผมบอกเลยว่าสำคัญ ดูดธาตุอาหารได้หลายอย่างหลายแนวบ่แม่นว่า3ธาตุหลักเท่านั้นธาตุอื่นๆก็ได้คือกัน นะธาตุอื่นๆก็ได้เช่นกัน ยิ่งเป็นตัวธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กนี่เฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังใหญ่ยาวได้ นะธาตุเหล็กเนี่ยสำคัญมากๆนะ ทีนี้ นะขอควรระวังแล้วก็ ปัจจัยสู่ความสำเร็จอันนี้ขอบอกเพิ่มเติมจังหน่อย นะครับเวลาเฮาสิไปเอามาใส่นะครับ คุณภาพของจุลินทรีย์นี่สำคัญนะครับควรเลือก นะครับผลิตภัณฑ์มีคุณภาพแล้วก็เบิ่งวันอายุหมดอายุชัดเจน นะครับแล้วก็ความชื้นเนี่ย นะอันนี้คือขอความระวังเนาะความชื้นจุลินทรีย์ส่วนใหญ่ต้องการความชื้นครับ ความชื้นในดินเพื่อการเจริญเติบโต นะการทำงานที่เหมาะสมดังนั้นนะครับการให้น้ำเพียงพอหลังการปลูกจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆมันสำปะหลังเฮ็ดได้บ่ทำได้ถ้าเราเลือกฤดูการปลูกที่ เหมาะสม แล้วก็สำคัญนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีบ่ว่าสิเป็นสารฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้า หรือว่า สารฆ่าเชื้อรา แล้วก็ยาปฏิชีวนะพวกนี้ นะครับ อย่าใส่ ถ้าว่าอยากใส่ก็ใส่ปริมาณที่เขาแนะนำนะใช้ในปริมาณที่แนะนำนะครับแล้วก็การจัดการดินนะครับการปรับปรุงดินเนี่ยให้มีการระบายอากาศ นะแล้วก็อินทรีย์วัตถุนะครับจะช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นะมันสำปะหลังของคุณเนี่ยแข็งแรงตั้งแต่เริ่มปลูกเพราะ จะได้พวกแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการปลูกมันสำปะหลังนะครับจะช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ 100% เอ้ยไม่ใช่จะช่วยในเรื่องของการลดปุ๋ยเคมีได้ไม่ถึง100ไหมประมาณ10ถึง20อาจจะถึง 40% ก็เป็นได้ ถ้าในดินของท่าน มีปุ๋ยตกค้างที่หลงเหลืออยู่ในดิน นะ สรุป ผมจะใช้อยู่แค่2ตัวเพราะ นะแบคทีเรียบางตัวราคาแพงถ้าเราไปซื้อของต่างประเทศแพงครับเป็นพันพุละ ถ้าซื้อของไทยก็ถืกแน่200-300แต่ว่าของกรมพัฒนาที่ดินนี่ฟรี นะผมได้ตัวที่3นะพอด13นี่ได้ฟรีครับเอามาขยายเอานะครับส่วนพอด12ก็ไม่ใช้มีกระเทียมก็ใช้เพราะว่า ค่า pH ของผมเหมาะสมแล้วนะครับส่วน PGVR 3 หรือว่าในกลุ่มพอด11ก็อันนี้ได้มาแล้วซื้อมาแล้วนะครับจะเอามาแซ่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังแล้วก็ช่วงที่เขาเกิดก็จะเอาตัวนี้ราดรดไปอีกทีหนึ่ง นะราดใส่เหงามันสำปะหลังครับมีประมาณนี้ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับผู้ใดมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ